เราได้เจอเบาะแสตอนที่เรามาเที่ยว เราจะเจอสัตว์ประหลาดเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะ สัตว์ประหลาด ที่มันมีรองเท้าด้วย มันกำลังคืบคลานมาใกล้ๆ
เร็ว
อันนี้คือหน้าตาสัตว์ประหลาดนะ เอาอันนี้ให้สัตว์ประหลาดดู อย่านะ ประตูมิติ เอ้าทำไมลบไม่ได้อะ
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว
อย่าเพิ่ง ขอลบก่อนมันลบไม่ได้ เอานี่ไง เอาตอนนี้นะ เจ้าจงหยุด
เสกมิสเตอร์บีสเสกมิสเตอร์บีสเสกมิสเตอร์บีส
ไม่ มันหายแล้ว